สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าซิลค์ค่ะ เป็นงานพิมพ์ลายดอกไม้นะคะ รุ่นนี้ผ้านุ่มลื่นใส่สบายมากเลยค่ะ ดีเทลคอจะเป็นคอวีนะคะ มีกระดุมตรงช่วงอกสามารถถอดได้ ส่วนแขนเป็นแขนสั้นค่ะ ความยาวตัวเสื้อรุ่นนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนะคะ รุ่นนี้มีหลากหลายสีเลยที่ใส่อยู่เป็นสีชมพูแขนสั้นค่ะ แล้วก็จะมีสีชมพูแขนศอกนะคะ สีขาวแขนสั้นค่ะ สีขาวแขนศอกค่ะ สีดำแขนสั้นค่ะ สีดำแขนศอกค่ะ สีม่วงอมเทาแขนสั้นค่ะ และสีม่วงอมเทาแขนศอกนะคะ สวยทุกสีเลยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ